อาจจะเห็นอยู่เพื่อนบินเข้าไปลองให้ลืมเลย ต้นงิ้วต้นนี้ผมมาดูหลายรอบแล้ว ส่งงามอยู่เพื่อน สวัสดีวันที่3ครับผม3 มกราคม 67ครับ ตามจากดอกงิ้วเพื่อนโอ้โหคิดว่าจะรังใหญ่ เห็นต้องตอมดอกงิ้วให้ลืมเลย ใหญ่กว่าตะแกรงมอไซค์หน่อยหนึ่งครับ <laughs> เดี๋ยวลองเช็ค น้ำดอกงิ้วดู เห็นมีต้นงิ้วก็เลยจอดดูครับผมเพิ่งลงเต็มเลย เก็บน้ำดอกงิ้วไว้ทานเองครับผมเพื่อน ไม่รู้จะขึ้นยังไงดูเลอะครับผม อยู่ในเลอะเลยอ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน ไม่รู้จะเห็นไหม อาจจะเห็นอยู่เพื่อนบินเข้าไปลองให้ลืมเลย ต้นงิ้วต้นนี้ผมมาดูหลายรอบแล้ว ไม่เห็นผึ้งลงเพราะว่าต้นงิ้วเราต้องมันเป็นจังหวะที่ลงครับผมเพื่อน โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลยบินเข้าบินออก ช่องนี้เลยครับ เราจะขึ้นยังไง เดี๋ยวต้อง ยอมเสี่ยงสางหนามครับผมสางเครือครับผมเพื่อน เช็คน้ำดอกงิ้วด้วย ต่ออ่อนสักครึ่งโลครับผม ยังไม่เต็มดี แต่น้ำไม่มีเพื่อน ดอกงิ้วทำหัวน้ำเล็กนิดเดียว โอ้ น้ำมีนิดเดียวครับผมเดี๋ยวผมจะเคี้ยวเล่นนี่ครับดอกงิ้ว เกสรดอกงิ้วครับผม เหลืองสวยเลยครับดอกงิ้ว จะเป็นอย่างนี้ครับผม แต่ดอกงิ้วเพิ่งบานครับผม ผมผ่านทีไรผมก็แวะมาดูมีผึ้งตอมไหมไม่เห็นตอมเพิ่งเห็นวันนี้นะครับ โอเคกันเพื่อนไปต่อครับผม ครับเพื่อนๆอีกรังครับผม วันที่3ครับ ส่งงามอยู่เพื่อน ช่วงนี้หาแต่ผึ้งไซนี่ครับผม ผึ้งใหญ่ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมด สวยอยู่เพื่อน นี่ครับ เริ่มคูแล้วด้วย ไปครับผมเดี๋ยวทำครบ เพื่อน ไปครับครบเสร็จแล้ว จุดครบเข้าเลยครับผม เดี๋ยวจุดครบก่อนครับเพื่อน เดี๋ยวจุดครบก่อน ครับ เสร็จแล้ว โอ้ย โอ้ อยู่จนแก่แล้ววะนี่โอ้ อยู่จนแก่ พอได้อยู่เพื่อนโอ้ พอได้อยู่ครับสะสมไป น้ำ ขอครับผม พอได้เพื่อนตัดครับผม กิ่งใบเล็กออกมาไหมเนาะโอ้เอามาอยู่ เจอแต่ผึ้งไซส์นี้ โอ้ควันเข้าตา พอได้เพื่อน สะสมไปครับ เจอเม็ดสะสมหน่อย ขออ่อนขอครับผมรอบสอง อ่อน รอบสองอย่างนี้ยังอ่อนนะครับ โอ้มีน้ำด้วยนี่หว่า หยอดน้ำรังอีก หน่อยนะครับผม พอหยอดน้ำรัง ขอเพิ่มครับผม ขอเพิ่มขอเพิ่ม เดี๋ยวไม่ได้ดูครับ ไปครับเพื่อน ไปครับผมออกครับผม เจอแต่นั้นเล็กๆ เจอแต่นั้นเล็กๆเพื่อนๆ ไปครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ ไปครับเพื่อนๆออกครับผม ถือครบออกก็ต้องถืออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดับข้างนอกครับผม ยาแห้งช่วงนี้เยอะ แล้วพยายามใช้ เป็นหญ้าแห้งครับผมห้ามใช้กิ่งไม้เด็ดขาดเลย เพราะกิ่งไม้ชอบมีขี้ไฟครับเพื่อนๆ มุดเข้าไปต้องลก ไปครับผม ถึงทางละ เดี๋ยวไปดับที่ทางครับผม เหนื่อยเพื่อนๆ ดับครับผม เดี๋ยวใช้ ดินทรายกบเลยครับ นี่ครับผม ดับเรียบร้อย ใช้ดินกบ ไม่มีเหลือครับเพื่อน ดับให้สนิท นี่ครับ เดี๋ยวเก็บของก่อนครับผม โอ้ ครับเพื่อนๆน้ำ ได้นิดหน่อยครับผม โอ้เจอแต่ผึ้งเล็กครับผมช่วงนี้ เจอแต่ผึ้งเล็กครับ ร้อน วันนี้ร้อนสุดๆครับผมกับเมื่อวานแต่เมื่อวานผมไม่ได้ออกครับติดธุระ เมื่อวานติดธุระครับผมไม่ได้ออก ว่างผมก็ออกครับผม ออกทุกวันแหละถ้าว่าง ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับกลับกันครับผม ตามสองรังเจอสองรังแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะเจอแต่รังเล็กครับผม ยังไม่เจอบึ้มๆเลยครับ เมื่อเช้าอุตส่าห์ตามดอกงิ้วดีใจนะครับผมว่าจะได้ดอกน้ำหวานดอกงิ้วไม่ได้เลยได้แต่เกสร ว่าพอปีที่แล้วก็ไม่ได้น้ำหวานดอกงิ้วครับผมช่วงนี้ต้นงิ้วหายาก นานๆที่จะเจอต้นงิ้วครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ กลับครับผม